สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนที่กำลังชมอยู่นะครับ วันนี้พี่จะมาอธิบายกฎกติกาและท่าเต้นในการส่งคลิปวิดีโอเข้าประกวดในโครงการ Dance and Send กับ St.Andrews ครับ กติกาของเรานะครับมีอยู่ว่าให้น้องๆแต่ละโรงเรียนนะครับ รวมกลุ่มกัน 5-10 คน แล้วเต้นเพลง St.Andrews ที่มีความยาว 2 นาทีครับ โดยพี่จะมีท่าบังคับง่ายๆ 3 ท่าครับ และอย่าลืมนะครับท่าบังคับ 3 ท่านี้จะอยู่ในช่วงไหนของเพลงก็ได้นะครับ และเราไปดูตัวอย่างท่าบังคับกันเลยครับ
ถูสบายสบายหอมสดใส
ท่าที่ 1 เอามือขวาขึ้นมา
เซนแอน
เอามือซ้ายขึ้นมา แล้วถูสบู่
มาอาบน้ำสุขสันต์
ท่าที่ 2 เอามือขวาขึ้นมา เอามือซ้ายขึ้นมา แล้วสระผม
ก็หอมนะหนูหนู สะอาดสดใสด้วย St.Andrews
ท่าที่ 3 เอามือซ้ายขึ้นมา เท้าเอว เอามือขวาขึ้นมา และชี้นิ้ว แล้วแปรงฟัน
มาอาบน้ำสุขสันต์ มามามาอาบน้ำกัน มามามาอาบน้ำกัน มาอาบน้ำสุขสันต์ กับ St.Andrews
สระผมด้วยแชมพูหอมหอมหัวเราก็หอมนะหนูหนู สะอาดสดใสด้วย St.Andrews มาหนูหนูมาอาบน้ำกัน
มามามาอาบน้ำกัน มามามาอาบน้ำกัน มาอาบน้ำสุขสันต์ กับ St.Andrews
มามามาอาบน้ำกัน มามามาอาบน้ำกัน มาอาบน้ำสระผมแปรงฟันทุกวันกับ St.Andrews มามามาอาบน้ำกัน มามามาอาบน้ำกัน มาอาบน้ำสระผมแปรงฟันทุกวันกับ St.Andrews มาอาบน้ำสระผมแปรงฟันทุกวัน กับ St.Andrews
เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับท่าเต้นเอาละครับน้องๆสามารถ Download กันได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับส่งเข้ามาประกวดกันเยอะๆนะครับ เพราะว่ารางวัลของเราเป็นโปรเจคเตอร์มูลค่ากว่า 20,000 บาท พร้อมชุด gift set อีกมากมาย น้องๆสามารถโพสต์คลิปนี้นะครับได้ที่ www.facebook.com/standrewbaby3 พัทอย่าลืมนะครับ ส่งเข้ามากันเยอะๆ เพราะรางวัลรอน้องๆอยู่สำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีคร
ร่างกาย
ับ
ถูถูถูสบายสบายหอมสดใส